สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีวันที่ 13 มีนาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้า ทางการเกษตรนะครับ เป็น มีดอีเน็บครับทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งครับ เป็นชุบแข็งจากน้ำมันนะครับ เป็นมีดเด็ด ด้ามไม้พยูงด้ามไม้ประดู่แดงนะครับ สีเดิมๆนะฮะไม่ได้เคลือบแลกเกอร์ ไม่ได้ทาแลกเกอร์นะครับ เราใส่หมุดให้ เรียบร้อยนะครับ หมุดสแตนเลสให้นะครับ นี่จะแหลมนะครับ แหลมมากนะครับ คมจะกว้าง2 นิ้วพอดีนะครับ ยาว1 ฟุตครับ12 นิ้วครับ ด้ามยาว9 นิ้วนะครับ ด้ามยาว9 นิ้วเป๊ะเลยนะครับ ด้ามเราจะทำเป็นก้นหอยให้อย่างนี้นะครับกึ่งให้เป็นจุดแบบนี้นะครับ สันจะหนา7 มิลนะครับ สันหนา7 มิล ดูคมครับ คมประมาณนี้ครับคมครับ ขาดครับ หลังจากฟันไม้ไผ่ขาดแล้วครับ มาดูคมครับ คมยังเหมือนเดิมครับ ครับ โคมจะยาว 1 ฟุตครับ 30 เซนครับ 12 นิ้วครับ กว้าง 2 นิ้วครับ สันหนา 7 มิล ด้ามยาว 9 นิ้วนะครับ ด้ามไม้ประดู่แดงครับ ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับ สีไม้เดิมๆเลยนะครับ ด้ามก็เราก็ใส่หมุดสแตนเลสให้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ด้ามกัน มีฝักท่อ PVC ให้ครับ ทำเชือกรัดเข็มขัดให้ครับ ท่านท่องเที่ยวเดินป่าครับ ไปไร่ไปสวนพกพาไปง่ายครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวเราจะลงราคาลงเบอร์โทรให้ หรือท่านชอบแบบไหน โทรมาสั่งทำได้ครับ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ ขอบคุณครับ